สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ Zoey อีกแล้วนะโอเคฮะ ก็ใกล้จะเปิดเรียนแล้วนะอืม ก็ไปเรียนพรุ่งนี้แหละอืมแต่แต่เออ โรงเรียนเนี่ยหรือโรงเรียน high school ผมเนี่ยเขาไม่ได้ เออไม่ได้เอ้ย เรียนนะไม่ได้เรียนกันห้องผมนะ เพราะเราจะไปทัศนกันนะอืมแต่ก็ไม่บอกว่าที่ไหน กูไม่อยากบอกเออเออเออ นะฮะ วันนี้ผมก็ มาเรียกว่าไหมฮะ มาปูพื้นล่างมาเก็บเก็บของให้หมด นะอืม บนเราก็ดูดีไปแล้วแล้วต่อไปเราล่าง นะฮะ ก็ ช่างมันเถอะ อืม เก็บไว้ นี่เก็บไว้ เฮ้ยซื้อ โอ้ยแหลก เอ๊มา ไม่รู้ว่าบล็อกนี่จะพอหรือเปล่า อืมช่างมันเถอะ เอ๊ะเราบอกว่าเราจะสร้างบ้านนี่หว่า เออ เราก็ลืมนะฮะ อืม สร้างบ้านดีกว่า อ้าวว่าเพราะว่า แม่งไม่เก็บไม่เก็บด้วย <laughs> ขี้เกียจเก็บนะฮะ อืมต้นนี้ก็ยังไม่โตสักทีนะฮะ แต่เราก็ไม่สนใจ เราต้องการต้นอังเกิลเกิลโก้อะไรไม่รู้ไปแค่นั้น เราไม่ต้องการมากนี้แล้วนะครับ อืม ที่จริงอยากจะลงไปข้างล่างนะ เอ๊ะเราจะทำบ้าน หรือว่าเออ มันยังมี แต่เราเป็นทำเป็น ลานมอนเตอร์ เออนะน่าจะดูดีเลย เราต้องหามาสักกี่บล็อก ไม่รู้สินะ อืมแต่ขี้เกียจทำจริงๆอืม ต้องมานั่งพงนั่งอีกโห เมื่อยมือเลยเดียวนะ อึ๊บ ความ ห่างประมาณนี้ โอ้ยแหลกว่ะ เออ ใช่ โอ เคนะ ฮะอืม มากๆเลยอะเรื่องการลงกันแหลกเนี่ย เบื่อมากๆเลยนะ อืม ไม่รู้มันจะขยันแหลกไปไหน อ่ะ หนึ่ง สอง โอ้เย สาม สี่เดี๋ยว กูคงต้องปิดฟิกแล้วแหละ อืมอืมอืม ดูดิมันจะแหลกไหม อืมโอเค โอ้ โอเค แม่งก็ไม่ค่อยได้ต่างอะไรจากเดิมเท่าไหร่หรอก อืมนะฮะ เฮ้ย วิ ใช่ไหม นั่นใช่ใช่ไหม เอ๊ะ เอ๊ะ เอ้ย บ้านเรามี monster เกิด มีพวกสัตว์เกิดมา แต่ว่า ไอ้บีมันเกิดมาด้วย fuck ไอ้บี ไอ้บี ไอ้บีเดสกา มาดิมาดิ มาดิ มึงมาสิมึงมา มึงแน่จริงมึงมาอ้าว พี่ฮะใจเย็นพี่ พี่ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น แม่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  แม่มึงตาย โอ้ยกูเสร็จมันแน่ฮะ อืม โอ้ยไก่มาก่อนหน้าดิวะ ไอ้เหี้ยของกูมาเลย อืม ปล่อยก่อนเดี๋ยว โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ยเออ โอ้คนมานะเป็นไงบ้านเรามี monster เกิดแล้วอ๋อถือเป็นโชคดีอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ เอาไปเก็บทำที่เก็บให้มันเลย อืม มันจะได้ไม่เดินเพ่ร่านนะฮะ โอ้ไอไอไอบี้ บี้เจ็ดสามทำได้ลงคอ เนื้อมึงเนี่ยเก็บไว้ อืม เสียของฟรีๆแล้ว เดี๋ยวนั่งหาอีกแล้ว น้องมัน อืม สิ่งอะไรดีวะ อะไรวะ โอ้โหมันมามันมาแบบ ไม่รู้ไม่เสียงเลย เจอโอ้โห โอ้โหอย่างนี้มันก็ นะฮะ โอ้ ไอ้ฟักอยู่ ไม่ได้กินนานรู้สึกว่า เป็นเลยนะ นะครับ ไม่ตลกเลยการแค่แต่ละครั้งเดี๋ยวนี้ ไม่เลยนะไม่เป็นไร ก็นะขอไปด้วยนะครับ ถ้าไม่สนุกอะไรก็ บริเวณใช่ไหม นะ บุ๊บ ดุก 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 ดุกอ่า แต่ว่าเราวางหลังอยู่ดี เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสัตว์มันมีกี่ตัววะใช่ไหมคอยดู อืม ที่ขานี่เราจะเอามา อุ๊ยชิบหายแล้ว เราจะเอามัน ใหญ่ดีไหม หรือจะแบบธรรมดาแบบนี้นี่แหละ ไม่ใหญ่มากๆตึ๊บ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  ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บอืม เราก็ขยันดัดแปลงนะ จะว่าจะไป ทำสปาวมอนพวกมอนเตอร์มอนเตอร์มา กูมาเป็นนี่แหละ เออดีนะยังมีบล็อกน้องบล็อกเคเรื่อยอยู่ มากนะถ้าไปกินหมดเลย ถึงกับ อาจจะเล่นแบบกันเลยทีเดียวนะ อืมนะ เอ๊บเอ๊บ อีกแล้ว ความผิดนั่นไง ที่สองเลย นี่ก็ไม่ต้องผิดหรอก เราก็ต้องหมดกันอยู่แล้ว แต่กูไม่ใช้มึงแบบนี้กันไอ้ฟ้า อืมเอ้ยเออเกือบเกือบ โหแบบไม่แหลกว่ะ จริงๆอะกูลืมเปิดอะไร กูลืมเปิดอะไรเนี่ยมันมันมันดูแปลก เออเพราะเราวางล่างอะมึงดูเราวางเนี่ย เพียบเลยนะ จะได้ มั่งก็ได้นะมันก็ไม่รู้ว่าหาข้ออ้างไปเรื่อย อันนี้ใช่ได้นะมันก็ ไม่รู้สินะฮะ อืมก็อาจจะเป็นได้ ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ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  ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อืมเอา โอเคฮะรู้ว่ารู้ โอ้ย เดี๋ยว เอิ่ม เราจะบอกไหมตอบขี้เกียจ ชีวิตนี้มันขี้เกียจเจ้ เอ อยู่นิ่งๆสิพวกหนู ถ้าหนูให้ไปกันหมดเนี่ยพี่ร้องไห้มากเลยนะ นี่คือความจริง มันถึงเวลาต้องรอ สักที อีกครึ่งชีวิตนี้ ขอฉันไป ขอดูแลเธอ วันวันก็จะเมาอย่างมาทำอะไรก็ไม่รู้นะ กูร้องแค่นี้แหละครับนะ ปึ๊บตัดไป เอ้ยเจาะเจาะแล้วก็เจาะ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  เออ เราไปค้นดูของข้างล่างเลยว่ามันมีอะไรบ้างนะ เพราะขี้เกียจลงไปนี่เองนะฮะ เดี๋ยวใกล้ๆ เออให้มัน อะไรพอนะค่อยลงไปหาของ นะครับอืม ทางเข้า เราตั้งไว้ตรงนี้แล้วกันนะ อ่า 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 อืมโอเคฮะ แล้วมันก็ได้ ถ้ากลัวกลัวอะไรเขาบอกผมนะแล้วผมจะไป ช่วยมันนะนะ เพื่อนผู้ชายนะผู้ชายไม่ต้องเลย มันมีไอ้เข้มแข็งในตัวของมันเองนะ แข็ง แข็ง อะไรมันแข็งวะ อ้าวโอเค โอเค อ้าว แย่กู โอ้ยโอ้ย no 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 เจ็บนี้ อีกนานเจ็บนี้ ไม่ลืมอีก เชี่ยกูตายกี่รอบนะ แม่เย้ ไข่ ไข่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 อยู่ข้างคุย คุยข้างไข่ อ้าว เอิมโอเคนึกว่า อ้าว ไปมันทำไมนะ โอ้ยเสียดาย เสียดายอีกเลย นะก็ขอไปด้วยนะจ๊ะ อ่ะ โอ้ย ขอแป๊บนึงนะขอเวลาแป๊บนึงนะ เดี๋ยว ไปต่อนะ น้องเจนน้องเจน น้องเจนช่วย จึ๊บอืม จึ๊บอ่าฮะอืม เออเราก็เอาตรงนี้ไปเดี๋ยว จึ๊บ หนึ่ง สอง อ่ะ อ่าอืม ถือว่าดูดีนะ ไก่ วัว ไก่ หมู เดี๋ยว เราทำฟาร์มแกะด้วยไหมเนี่ย ต้องทำสินะฮะ ถ้าไม่ทำในเรื่องใหญ่เหมือนกันนะฮะ แต่ เราทำไว้แค่นี้ก่อนนะเพราะมันยังไม่มีหมูนะเดี๋ยวค่อยเอามาแต่งเติมมันที่หลัง นะครับ ที่เหลือแค่รอบเข้ามาเฮ้ยไม่ใช่สิ เราต้องทำประตู ประตูประตู ประตูเอา ไม้ โอ้ยมันเหมือนอย่างเว้ย แน่ แน่ ไป ไปสิ ดึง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  เออเราก็ ต้องคัดตัวแบบเป็นอันเล็กๆไหนวะ นี่ เราได้อันเดียว ต้องการเท่าไรสาม เอา ขาดอีกหนึ่ง โอเค เออ แต่ตัวอย่างเงี้ยยังไม่เอ้ย อะไรอ่ะน้องไก่ น้องว่า แบบเอ้า น้องไก่ น้องเขาเองเหรอนี่ ขอบคุณที่เข้าไปเอ้า น้องไก่น้องนี่นิสัยดีเนี่ยเออ เพลงอัตโนมัติเลย ไม่หายาก แต่อย่างนี้เดี๋ยวข้าตั้งชื่อว่าเจ้า น้องบัวลอยนะน้องบัวลอย เรียกไงวะเนี่ย เดิมต้องเอาที่ เราต้องไปตัดตรงนั้นตรงนั้นลืมแก้ แก้ปะ โอเค เอิม เอิม กูจะคา pickaxe กูได้เนี่ย มันไม่ใช่ pickaxe เลยที่ได้มาเนี่ย อ่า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 นึกว่า อ่าจน jungle เราโตแล้วนี่หว่า jungle ที่รัก เออ เอาเก็บไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะ อืม เจอ เจอ เอ้ยเดี๋ยวน้องวัวอยู่ไกล เราต้องเอาน้องวัวกับน้องแกะนะมากินอาหารด้วยคล้ายเดียวกัน คล้ายคลึงกันเลยนะ โอ้ยกูไม่ได้เรียกมึงแกะ เดี๋ยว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 พี่ขอนอนก่อนจ้าน้องทั้งหลานจ๋า เดี๋ยวมันจะมีพวกพี่ พวกน้องของน้องกลับอีก โอเคไปไกลกูไป อ่ะนอนก่อน เดี๋ยว ตัวดีกันมา มาจะเป็นเรื่องกันเลย เจ๊ ไม่มีอะไรนะ อืม จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ น้องแกะน้องแกะ น้องแกะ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 มานี่น้องแกะมานี่ แกะมานี่ แกะมานี่ แกะกินไหม แกะจะกินไหม แกะจะกินไหม แกะกินไหมโอเคฮะอืมแกะเราก็เข้าอยู่นี้แล้ว ที่เหลือก็แค่วัว วัว วัว วัวมานี่สิ วัว เอามาเก็บก่อนนะฮะอ๋อ เฮ้ยทำไมเราแบบมีสัตว์เกิดเลย ผมไว้นอกอื่นนี่ บางครั้งสัตว์ก็ยังเกิดกันมาเลยนะ แถมที่เล่น มา พาเที่ยวอะไรกัน สี่ห้ามั้ง นะฮะ ผมก็ไม่รู้ใช่ไหม เอ๊ะ หรือเรามันจะเซียน อืม เรียบร้อย หรือที่เหลือก็ไก่ตัว มันเอามาทำไมวะไอ้ต้นกล้า กูจะเก็บมันทำไม มา มาไก่จ๋า ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร มานี่หนู มาสิ มาเลย อ๋อ ทั้งกูเลย พร้อมกันเลย จะลืมโอเค น้องบัวลอยกับน้องไข่หวาน เออ เอาไข่ไว้กลางทางอีก มีทิ้งไว้กลางทางไข่ไว้กลางทาง เออ เอิมเอิม เอ้ยอะไรเนี่ย มีหนึ่งอ๋อใส่คง ไอ้เมื่อกี้แล้วล่ะไอ้ ถอไอ้ ไอ้เนี่ย ถอไอ้ไอ้อะไรวะโคโคโคคาคาอะไรเนี่ยแหละ คงไปกับไอ้นั่นหมดแล้วแหละนะ อืม เอ่อสะพานนี้เราได้ สร้างฟาร์ม อันเล็กๆไม่ดุมากนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดูดีเลยทีเดียวนะจ๊ะ ก็ part นี้ก็ผมขอลาไปนี้นะครับ ใครที่ไม่กดติดตามช่องผมนะก็รีบไปเลยนะครับก็จะมีคลิปดีมาให้รับชมกันอีกเรื่อยๆนะฮะเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะฮะ อืม เราไม่มีเสียงดงไม่มีเสียงดอกเลย ให้น้องไอ้นี่เนี่ย อืมนะฮะ ขอบคุณจริงครับที่มากดติดตามผมนะสำหรับคนที่กดแล้วนะจ๊ะคนที่ไม่ขอบคุณไม่ขอบคุณมึงนะเพราะมึงไม่ ยอมกดให้เราเลยไม่มีน้ำใจกันเลยนะน้ำใจชาวโลกมีไหม รู้จักเปล่า รู้จักหรือไม่ น้องรู้จักไหม น้องรู้จักไหม น้องเงียบอะ น้องไม่เอาอะไรเลยนะ อืม โอเค โอเค อ่า รู้ว่านี้จะ <laughs> ไปแล้วดูดีสุดแล้วนะฮะ แล้วก็ลาที่กูขอลาไปเกินนะ อืมเดี๋ยวก็ก็ลดเงินเดือนแล้วหรอก <laughs> อ่าแล้วเงินเดือนก็เคยลดซับนะก็อย่าทำเลยนะขอร้องละจ้ะ เขาขอร้องนะ เอาเก็บไว้ได้ก่อนนะสำหรับแชนนี้ อ่าก็มีสาระมั่งไม่มีสาระก็ขออภัยกันด้วยนะครับ แต่ก็ก็ติดตามแน่จ้าอ่า ลานะ บ๊ายบาย